เอาบรรยากาศยามเย็นๆ หน้าบ้านมาฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ดวงตะวันลาลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ ดวงตะวันลาลับขอบฟ้าไปแล้ว มองไปด้านนี้ก็จะเห็นเมฆสีเทา แต่ที่อึมครึมนั้นคือต้นไม้ในบ้านของอุดมศรีเนาะ มองแพนกล้องมาทางด้านทิศเหนือ ก็จะมองเห็นเมฆสีเทาแล้วก็แสงเงินแสงทอง ยังมองเป็นสลับกับก้อนเมฆอยู่เนาะ เป็นบรรยากาศยามเย็น เป็นบรรยากาศยามเย็นที่หน้าบ้าน ที่หน้าบ้านชายทุ่งเนาะ หน้าบ้านอุดมศรี ถ้าแพนกล้องขึ้นไปข้างบน ก็จะท้องฟ้าจะโล่ง ท้องฟ้าจะโล่งมากเนาะ มองหามุมที่แตกต่าง มองหามุมที่แตกต่าง เป็นบรรยากาศยามเย็น ที่ตะวันลาลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่อากาศยังร้อนอยู่เนาะ มันค่ำแล้ว นกกาก็กำลังเรียกลูก กำลังบินว่อนกลับบ้านกลับรังเนาะ เสียงตุ๊กแกก็ร้องตุ๊กตุ๊กเต้โต้ <laughs> อันนี้คือให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านอุดมศรี ต้นไม้เยอะแยะ ดอกลำไย ลำไยกำลังออกช่อออกดอกเนาะ ขอให้ติดลูกเยอะๆ เลยวันนี้ ปีนี้นะ ปีที่แล้วเป็นไม่เยอะนะ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็น ก็จะถือว่าเป็นจุดที่มีต้นไม้ที่ให้ความเย็นที่สุดของบ้านแล้วล่ะค่ะ ถ้าตอนนี้นะ เพราะว่าลมมันไม่มีเลย มันนิ่งมาก นิ่งมาก <laughs> ก็ถ้าเข้าในบ้านก็เปิดพัดลม เปิดแอร์ เราอยากอยู่ธรรมชาติ เราก็ต้องมาอยู่ข้างนอก อยู่หน้าบ้าน โชคดีที่ไม่มียุงค่ะ ไม่ค่อยมียุงเนาะ ไม่มียุง เสียงนกกำลังจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บจะมารังนอนแล้ว เพราะว่าข้างๆ บ้านอุดมศรีต้นไม้เยอะ ก็จะมีรังนกเยอะ จ้ะ โอเคนะคะ ให้ดูบรรยากาศบ้านๆ ให้ดูบรรยากาศรอบบ้าน หน้าบ้าน ไม่ได้รอบ ขออภัยค่ะ หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้าน ให้ดูบรรยากาศตรงที่แสงเงินแสงทองของตะวันที่ให้ความสวยงามเราเสมอเนาะ โอเคจ้า